โอ้จอมอืมกระรัวเต
<laughs>
นู้นเนี่ยเราเป็นแน่นี่โกรธแต่ได้โมนูยี่สิบบาทก็
นี่ อืม ไม่เอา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 เยอะแล้วไม่ให้ไปเยอะมาก เออ นี่ เมนสปีเมนโอย ประโยงเจกเมียน อืม ฮะ นี่นเคลื่อนสราโทแต่ว่าบ้านก็ได้เนอะสนามแต่อย่างเงี้ยนะ เออนี่คุณผู้ชม อันนี้คือสะเดาคุณผู้ชมสะเดาอันนี้มัน
สะเดาอย่างนี้มันมือเสือ
อันนี้ มันมือเสือเมื่อวานผมซื้อไปแล้วเสียดายนะคุณผู้ชม
โอ้ช่วยซื้อยายหน่อย
อ่าอันนี้คือจะเบาะ
อันนี้คือจะบกคั่วแล้วยี่สิบบาท
เท่าไหร่ อืม เอาแบบที่ไม่คั่วได้ไหม
ไม่มีค่ะ
อืม จะเหมาะบะนี่จะบกจะบกนะคุณผู้ชมจะบก นี่ฮะ เดี๋ยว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 ดูไว้ก่อนคุณผู้ชมดูไว้ก่อน นี่คุณ อ่าโยเกิร์ต อันนี้คือส้มตำคุณผู้ชมชุดส้มตำนะคุณผู้ชมก็คือมีเส้นมะละกอเรียบร้อยแล้ว นะฮะเรียบร้อยเลย นี่ ผักเผือกมากมายอันนี้ปลูกเองฮะ เออผมก็ว่าอย่างนั้นแหละถ้าบอกว่าปลูกเองนี่เครื่องแน่นอนนะ อันนี้อันนี้ปลูกเอง ไปเบรกมาเหมือนกันครับคุณผู้ชมครับไม่มีอะไรปลูกเอง อ่าประมาณนะ ทางนี้ เออร้านเจนุชทางนู้นนะฮะ คุณผู้ชมนี่สะเดาช่วงนี้สะเดาเยอะคุณผู้ชมเห็นไหม สะเดาเยอะช่วงนี้จะเป็นสะเดานะไปปีนเก็บมาเองใช่ไหม ปีนเก็บเก็บมาใหม่ไปปีนมาเองเลยใช่ไหมโอ้นี่คุณผู้ชมเขาไปปีนมาเองฮะคุณผู้ชมเก่งมาก อืม น้ำปูนะ เรียบร้อยเลย น้ำปูถุงห้าสิบบาท อืม กระดำ อืม อืม คุณผู้ชมนี่ อันนี้ปฏิบัติเสาะแซยังครับปฏิได้ นี่ปฏิบัตินี่ เออคุณผู้ชมนะอันนี้ลวกพริกปะได้บัตรนี่คุณผู้ชมนะ นี่ผักลืมผัวคุณผู้ชมนี่ นี่ นี่ฮะผักลืมผัวครับใครที่มีผัวแล้วอยากลืมผัวนี่กินผักนี้นะผักลืมผัวครับอันนี้จะลวงเสาะแซยังบัตรนะหรือผักปังนะ นี่อันนี้ก็จัดเป็นชุดเป็นเซตแบบนี้ยี่สิบบาทเนี่ยพร้อมทาน นะคุณผู้ชมนี่ หรือจะเป็นในส่วนของอนารหรือผักสาบนั่นเองคุณผู้ชม อนาร นี่ฮะมีถุงเป็นยี่สิบบาทอย่างนี้ก็มีฮะคุณผู้ชมอุลุพริกกระไดแค่นี้ก็มีฮะ นี่ อืมลืมผัวผักลืมผัวอันนี้ผักเพกาครับ เขมรกัมพูเชียก็ฮาเพกาเด็กเนียเดล เพกาเหมือนกันทับศัพท์ คุณผู้ชมดูนี่ ปะเปื่อยบ้านนี่ปะเปื่อย นี่ เราคิดกับพลิกไปได้โมเจริญโอ้เจริญวันนี่กันนี่ ออมบัดปันไปโมปี ดบทำไมทำไมเลยนี่ออมนี่ โอ้รอรอนะคุณผู้ชมอีออมเลยฮะ อืมอีออมนะ คุณผู้ชมดูสวยๆเท่านั้นเลย นะฮะทางนี้ อันนี้มะนาวยักษ์คุณผู้ชมนี่ มะนาวเนื้อยาวยักษ์นี่ เป็น ถุงแบบนี้ก็มีคุณผู้ชมนะฮะน้ำพริกเป็นถุงแบบนี้ นี่ นี่ฮะคนขาย แม่ค้าขายไอ้ปลาบองยี่สิบบาทนะเร็ว
ยี่สิบบาทเร็ว
เนี่ย เนี่ยมา คุณผู้ชมครับโอ้คุณผู้ชม นะครับ นี่ฮะผักเผือกเยอะแยะมากมาย เดี๋ยวให้ดูกันนะฮะคุณผู้ชมอีกเยอะเลยร้านป้าสุครับด้านนี้เป็นไงบ้างเอ่ย เออนี่คือชุดส้มตำครับคุณผู้ชมจากร้านป้าสุนี่อย่าลืมมาอุดหนุนได้เจอคนสวยก็อุดหนุนได้นะฮะนี่ ฝากด้วยฝากด้วยนะครับ เออ กับภาพบรรยากาศช่วงเย็นๆนะคุณผู้ชม ก็คือ เป็นตลาดที่ คนสุรินทร์มาจับจ่ายสินค้านะฮะ มากมายเลยช่วงเย็นนะฮะมีทั้งผักมีทั้ง ซื้อไปประกอบอาหารเองอะไรอย่างเงี้ยได้หมดนะครับคุณผู้ชมครับ นี่นะฮะ ก็คุณผู้ชม ก็อย่าลืม มาดูครับต้องการอะไรมีครบทุกอย่างเลย นะครับนี่ ครบทุกอย่างเลยคุณผู้ชมก็มาเลือกซื้อวัตถุดิบไปประกอบอาหารเนี่ยคุณผู้ชม เนี่ยคิดเมนูกันออกก็มาซื้อวัตถุดิบกันไปประกอบอาหารได้เลยอันนี้ร้านพี่เจี๊ยบนะฮะ นี่ครับ ร้านพี่เจี๊ยบ พี่เจี๊ยบกำลังขายของอยู่นะฮะคุณผู้ชมก็ผักเผือกก็ครบทุกอย่างแหละนะฮะต้มยำทำแกงกะทิปลาร้ากะปิน้ำปลามีครบเลยทางนี้ร้านพี่เจี๊ยบนะครับนี่รวบรวมสิ่งของหมดนะครับเนี่ย อันนี้ดอกตาลตะวันต้นอ่อนนะฮะคุณผู้ชม นี่อร่อยเลย แม่ค้าไม่หลับอันนี้ร้านแม่เยาฮะตัวแทนจากพี่น้องทางโน้นนี่ฮะ แม่เยาแกเป็นแฟน เอฟ ซี นะฮะเป็นก็ได้เป็น เอฟ ซี ลิเกฮะถ้ามีลิเกที่ไหนแม่ก็ไปที่นั่น นะครับเป็นเป็นแม่ยกลิเกนะ <laughs> เป็นแม่ยกลิเกนะคุณผู้ชมนี่ ตกรางวัลเป็นพันนะทีหนึ่งนะตกเป็นพันเลย เออ อย่าให้มีลิเกก็จะเจอแม่ยาวแกอยู่หน้าโรงลิเกฮะ แกเป็น เอฟ ซี ลิเกตัวยง นะตกรางวัลทีหนึ่งก็ห้าร้อยก็พันหนึ่งอะไรประมาณนั้น นะครับนี่ ไก่ทอดหาดใหญ่ครับทางนี้ ส้มตำร้านพี่น้อยแล้วก็ ส้มตำทางโน้นแล้วก็มีปลาย่างทางโน้นอ่ะประมาณนี้ก็แล้วกันให้คุณผู้ชมได้ชมกับภาพบรรยากาศจากตลาดสดเมืองสุรินทร์เวลานี้นี่ฮะร้านพี่น้อยนี่ ยิ้มหน่อย นี่ร้านพี่น้อยครับส้มตำครับนี่ อ่ะคุณผู้ชมติดตาม Subscribe ให้กำลังใจทุกคลิปจนกว่าจะเจอกันใหม่ไปแล้วจวดๆสวัสดีครับ